คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้องมีแนวทางหวยฮานอยรวม3นอยนะคะ สูตรวัดดวงงวดประจำวันที่ 19 มาฝากนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 18 กันก่อนเนาะสูตรวัดดวงนะคะ สูตรวัดดวงออก 166 เนาะ รอบพิเศษนะคะ 166 แล้วก็ 43 รอบปกติออกสู่ 500 แล้วก็ 54 นะคะ VIP ออก 1 73 แล้วก็ 38 นะคะเพื่อนๆ 66 ไม่เข้าเนาะต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลนะคะ 43 เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่รูด 4 ก็เข้าอยู่แล้วเนาะเด่น 4 นะคะ แล้วก็ 00 ไม่เข้าค่ะ 54 นะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะเลขที่เจาะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหน รูดเลข 4 ก็เข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็ 173 นะคะเพื่อนๆอันนี้เข้าตรงๆนะคะ 73 นะคะ ส่วน 38 นะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะ สูตรวัดดวงเข้าทั้ง 3 นอยเลยนะคะเพื่อนๆเรามาตามกันต่อของวันที่ 19 นะคะ เด่นเลข 3 กับเลข 1 ค่ะเพื่อนๆเด่น 3 กับ 1 ท่านไหนชอบนะคะ ก็เตรียมแคปหน้าจอนะคะ มี 30 31 34 37 39 นะคะ เลข 1 ก็จะมี 10 11 12 14 18 นะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆจะเป็นเลข 8 นะคะ มี 80 นะคะ 82 83 เราตาม 38 เป็นตัวกลับนะคะ 83 เนาะ 87 ค่ะ แล้วก็ 89 นะคะ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะคะ ตามไว้หน่อยก็ดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับสายวิ่งรูดก็วิ่งเลข 3 รูดเลข 1 นะคะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญเนาะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปนะคะ อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับต้อมขออวยพรนะคะ ให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆยังไงวันนี้ต้อมขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย